สวัสดีผู้เล่น Age of Khagan ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาแนะนำการสมัคร ID ดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับ หน้าตาเว็บไซต์ของเราครับ และนี่คือไอคอนดาวน์โหลดของเรา อันแรก Google Play อันที่ 2 iOS อันที่ 3 PC และอันสุดท้ายคือ APK สำหรับ Android กดที่ไอคอนดาวน์โหลด แล้วตัวติดตั้งจะดาวน์โหลดทันทีครับ ระหว่างรอเรามาสมัคร ID กัน กดที่สมัครเลยครับ ช่องที่ 1 ID หรือ Username ช่องที่ 2 Email อีก 2 ช่องจะเป็น Password ใส่ 6-12 ตัวให้เหมือนกันทั้ง 2 ช่อง ที่สำคัญห้ามใส่สัญลักษณ์พิเศษนะครับ อย่าลืมกดยอมรับเงื่อนไขตรงนี้ด้วยกรอกครบเรียบร้อยกดที่สมัครได้เลย ขึ้นแบบนี้ถือว่าสมัครเรียบร้อย ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว กดไปที่ตัวติดตั้งของเรา แล้วทำตามเราได้เลย กด Create Desktop และกดติดตั้ง กดเสร็จสิ้นแล้ว Launcher ของเราจะรันขึ้นมา และทำการอัปเดตให้ทันที ถือว่าการติดตั้งเสร็จสิ้น เราจะทิ้งลิงก์ที่หน้าเว็บไซต์ไว้ให้นะครับ ถ้าติดปัญหาด้านใดทักหาเราที่เพจ Facebook ได้เลยครับ